ดูตัวอย่างนะครับการหาสมการของเส้นสัมผัสและเส้นตั้งฉากตัวอย่างที่สองนะครับตัวอย่างที่สอง สมการเส้นสัมผัสและเส้นตั้งฉาก อ่าคราวนี้เป็นสมการตัวนี้ครับ อืมสมการตัวนี้นะครับที่จุด x เท่ากับหนึ่งเหมือนเดิมครับหลักการของเราคือหาจุดผ่าน หาจุดผ่าน เมื่อ เมื่อ x เท่ากับหนึ่ง ดูนะครับเมื่อ x เท่ากับหนึ่งนะครับเราจะได้ เราจะได้สมการเป็นอะไรครับ x เท่ากับหนึ่งได้หนึ่ง กำลังสองครับแทนค่าลงไปครับบวกด้วย สี่ y กำลังสองเท่ากับสี่ ก็จะได้เลยครับเราได้ว่า y กำลังสองของเราเนี่ย ก็เท่ากับสามถูกไหม สามนะครับแล้วก็จะได้ว่า y กำลัง อ่าผมเอาลงมาเขียนตรงนี้ดีกว่านะครับจะได้ไม่เปลืองบรรทัดเยอะ ก็จะได้ จากตัวนี้นะครับ ย้ายมาตรงนี้นะครับนะครับ นี่ผมจับผมจับย้ายข้างไปนี่นะครับเป็นลบนี่ ส่วนสี่ ก็จะได้ y นะครับ ก็ออกมาได้สองตัวใช่ไหมเป็นเอ่อ รูทสาม ส่วนสองตัวหนึ่งกับลบ รูทสามส่วนสองได้ออกมาสองค่าแปลว่าอะไรแปลว่า มีจุดผ่านสองอันนะก็คือโอเคครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นจุดผ่าน ได้สองอันนะครับเพราะฉะนั้น จุดผ่านคือ คือนะครับเมื่อ x เป็นหนึ่งก็คือ หนึ่ง หนึ่งกับอะไรหนึ่งกับ พิกัดรูทสามส่วนสอง และนะครับ และหนึ่งแล้วก็ลบ รูทสามส่วนสอง โอเคไหมครับแปลว่านี่ต้องหามาสองชุดละโอเคไหมไม่เหมือนตัวอย่างที่ผ่านมานะครับอันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้เห็นว่าเฮ้ยบางทีมัน ถ้าสมการมันเป็นแบบเนี้ยนะครับ มันก็เกิดอาจจะเกิดจุดผ่านขึ้นมาสองอันแต่ไปความชันครับ หาความชัน หาความชันนะครับ หาความชันก็จะหาความชันมาได้ปุ๊บก็ diff นะครับเนี่ยใส่ diff เข้าสองข้าง เห็นไหมตัวนี้กลายเป็น diff โดยปริยาย diff โดยปริยายคืออะไรก็คือ ก็คืออะไรครับก็คือการ diff เข้าสองข้าง diff สี่ ลืมแล้วมั้งนะครับดูนะครับ diff ได้อะไรครับตัวนี้ก็ออกมาเป็น สอง เอ็กซ์ ถูกไหมได้ สอง เอ็กซ์ นี่ก็บวกด้วยเท่าไหร่ แปด วาย dy by dx โอเคไหมตัวนี้ก็เท่ากับศูนย์ จับย้ายข้างไปมาเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ ตัวนี้ครับเราก็จะได้ว่า dy by dx อะเท่ากับเท่าไหร่ อ่าลบ สอง เอ็กซ์ หารด้วย แปด วาย ซึ่งมันเท่ากับเท่าไหร่ลบ x ส่วนด้วย สี่ วาย ครับได้ลบ x ส่วนด้วย สี่ วาย โอเคนะ <coughs> ลบ x ส่วนด้วย สี่ วาย นะครับตัวนี้ผมไม่เอาแล้วผมทิ้งตัวนี้ไปนะครับ ก็เลยลบ x ส่วนด้วย สี่ วาย จะไม่ต้องเปลืองเนื้อที่เยอะนะครับลบ x ส่วนด้วย สี่ วาย มันที่จุดนะครับ ที่จุด ที่จุดอะไรที่จุดหนึ่งแล้วก็ รูทสามส่วนสอง ก็จะได้ ก็จะได้นะครับ dy by dx ที่จุดหนึ่ง รูทสามส่วนสองจริงๆผมเขียนแค่นี้พอนะครับนะครับตรงนี้ไม่ได้ไม่ต้องเขียนก็ได้จะได้ตัวนี้เพราะว่าจุดมันบอกอยู่แล้ว นะครับผมย้ายมาตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับตัวนี้ก็เท่ากับแทน x เป็นหนึ่งครับ แทน x เป็นหนึ่งลงไปในสมการ x เป็นหนึ่ง y เป็น รูทสามส่วนสอง ก็ได้เท่าไหร่ครับตัดกันเนาะตัวนี้ก็เหลือสอง ลบหนึ่ง สองรูทสาม เท่ากับ ลบหนึ่ง สองคูณรูทสามโอเคไหมครับนี่อันหนึ่งแล้วนะ ถัดไปนะครับและและและ และและเขียนและดีกว่านะครับและ และ อีกอันหนึ่ง dy by dx ในขณะที่ในจุด x เป็นหนึ่งแล้วก็ y เป็น รูทสามส่วนสองก็จะเท่ากับ ตัวนี้ก็แทน x เป็นหนึ่งลงไปนะครับ y เป็นลบนะครับนี่ก็เป็นลบรูทสาม ส่วนสองตัดกันปุ๊บก็เหลือ ลบจะลบเป็นบวกนะครับหนึ่ง หนึ่ง สองรูทสาม โอเคนะครับได้ตัวนี้มานะครับได้ตัวนี้มานะครับ ความชันอันหนึ่ง ก้อนนี้นะครับ นะครับเราก็จะเริ่มมาตอบนะครับที่จุด ที่จุดนะครับ ที่จุดอะไรที่จุดหนึ่ง รูทสามส่วนสอง จะได้ จะได้นะครับสมการความชัน สมการไม่ใช่สมการความชันสมการเส้นสัมผัส เส้นสัมผัสนะครับก็คือ y ลบอะไรครับ y ลบรูทสาม ส่วนสองเท่ากับความชัน ลบหนึ่ง สองรูทสาม คูณกับ x ลบหนึ่งนะครับเรียบร้อย มาจากไหนครับก็นี่ไงก็หนึ่งเนี่ย หนึ่งนะครับก็เข้ามาแทนนี่ ถูกไหม รูทสามส่วนสองก็เข้ามาแทนตรงนี้ ครับความชันเนี่ยความชันมันอยู่นี่ก็เข้ามาแทนนี้ สมการเส้นสัมผัสนะครับถัดไปสมการเส้นตั้งฉาก สมการเส้นตั้งฉาก <coughs> ก็จะเท่ากับ y ลบ รูทสามส่วนสองเท่ากับ เปลี่ยนหารเป็นเอ่อไม่ใช่กลับเศษเป็นส่วนใส่ลบเข้าไปก็เป็นสองรูทสาม คูณกับ x ลบหนึ่งเรียบร้อยชุดหนึ่ง ถัดไปอีกชุดหนึ่งที่จุด คือเรื่องของเรื่องที่จุด x เท่ากับหนึ่งอ่ะมันดันเกิดมาสองค่านะครับ มันเกิด y ขึ้นมาสองค่าเราเลยต้องหาสองชุด ก็จะได้ สมการ สมการเส้นสัมผัส ก็คือ y ลบนะครับลบเจอลบกลายเป็นบวก รูทสามส่วนสองเท่ากับความชันตรงนี้คืออะไรอยู่นี่นะครับ หนึ่ง หนึ่งเศษสองรูทสาม x ลบด้วยหนึ่งเรียบร้อยถัดไปสมการ เส้น ตั้งฉาก ก็จะได้เหมือนเดิมครับตัวนี้เหมือนเดิมเลยรูทสามส่วนสองเท่ากับ กับเศษเป็นส่วนใส่ลบเข้าไปนะครับก็ตัวนี้ x ลบหนึ่งเรียบร้อย โอเคนะครับทวนอีกรอบนึงเห็นไหมสิ่งที่จำเป็นต้องหาสมการสัมผัสเส้นตั้งฉากคือหนึ่งต้องรู้จุดผ่าน ต้องรู้จุดผ่านต้องรู้ความชัน นี่เวลาจุดผ่านพอ x มันเป็นหนึ่งอ่ะ มันดันเกิด y มาสองตัว พอ y สองตัวปุ๊บนะครับเนี่ย y สองตัวปุ๊บเรามาหาความชันความชัน โอเคไหม ความชันจุดที่หนึ่งเนี่ย จุดนี้ก็ได้ออกมาตัวหนึ่งจุดที่สองก็ได้ออกมาอีกตัวหนึ่ง แล้วเราก็แค่เอามาแทนค่าที่จุดนี้มันก็ได้ออกมาเป็นชุดชุดหนึ่ง จุดนี้นะครับก็ออกมาเป็นอีกชุดหนึ่งเงี้ย โอเคนะครับลักษณะแบบนี้อันนี้เป็นตัวอย่างที่ ย้อนให้กลับไปทวนด้วยว่าเฮ้ยอนุพันธ์ของเนี่ยพวกเนี้ย อนุพันธ์โดยปริยายทำยังไงโอเคนะครับ